สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบัสทัวร์บายโสเหล่นะครับวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตนะครับผมอ่านะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับสองห้าหกหกนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมอ่านะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่ หมอชิตนะครับผม อ่านะครับหมอชิตบรรยากาศการเดินทางนะครับ ก็วันจันทร์ก็จะเป็นวันหยุดยาวนะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ที่จอดอยู่นี้ก็เป็นรถกรุงเทพชัยภูมินะครับสายสองแปดนะครับสองแปดนะครับกรุงเทพชัยภูมิ ก็บรรยากาศวันนี้ก็คนก็เดินทางเยอะนะครับผม เพราะว่าวันหยุดยาวก็วันจันทร์วันที่ยี่สิบสามตุลาก็เป็นวันปิยมหาราชนะครับผมก็จะ มีการเดินทางค่อนข้างจะเยอะนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ชานชาลาที่หมอชิตนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศคนก็มารอรถเยอะเหมือนกันนะครับผม ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่หมอชิต หมอชิตคนก็เยอะนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถ กรุงเทพแม่สายนะครับผมใครที่จะไปแม่สายสายเหนือนะครับรถก็ เริ่มให้บริการแล้วนะครับผมตั้งแต่ น่าจะเที่ยวห้าโมงครึ่งหรือหกโมงผมไม่แน่ใจนะครับในส่วนตรงนี้ นะครับผมก็กรุงเทพแม่สาย อ่านะครับผมแม่สาย ก็เป็นบรรยากาศที่ หมอชิตนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นกรุงเทพเชียงใหม่ของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับผม สมบัติทัวร์นะครับ
นะคะที่เดินทางไปลงกับเรือนะคะสำหรับอากาศหนึ่งถึงเจ็ดนาฬิกาตรงรถจอด
วันนี้คนเดินทางเยอะมากเลยนะครับผม
คุณอภิสิทธิ์นะคะ
เมื่อวานนี้ก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับผม
ชาญชาลาหนึ่งร้อยเก้านะคะ กำหนดเวลาพร้อมเดินทางแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นกรุงเทพสระบุรีนะครับผม กรุงเทพสระบุรี โอ้ไม่มี อ่านั่นเลยนะครับผมผู้โดยสาร เป็นสายสั้นนะครับผมผู้โดยสารก็อาจจะไม่เยอะนะครับผม กรุงเทพสระบุรีนะครับผม อ่านะครับผม บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับที่ หมอชิตนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถสายอากาศนะครับผม อาจจะเป็นสายรัตนะนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทาง ก็มีหลากหลายบริษัทให้เลือกนะครับผม มีบริษัทหลากหลายให้เลือกจะไปแต่ละเส้นทางนะครับหมอชิตนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ออกตกนะครับมีหมดเลยนะครับผม
แล้วคุณว่าอะไรรัฐโทษนะคะที่เดินทางมาลงรับดีรถจอดรอท่านที่ชานชาลาหนึ่งร้อยเก้าเวลาพร้อมเดินทางแล้วนะคะ
อ่านะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวนะครับผมก็ มีผู้มาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้ยัง ยังอยู่ในช่วงหัวค่ำอยู่นะครับผมน่าจะดึกก็น่าจะเยอะกว่านี้นะครับผม อ่าผมพาเดินดูบริการบ บ บริเวณรอบๆนะครับผม อันนี้เป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมบรรยากาศที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตนะครับผม อ่านะครับผม กรุงเทพเกาะสมุยใครจะไปเกาะสมุยก็มาใช้บริการได้นะครับของบริษัทขนส่งนะครับผม อ่านะครับผมอันนี้ไปเชียงแสนนะครับผมไปเชียงแสน กรุงเทพดอนสักนะครับผม กรุงเทพโคราชนะครับผม แม่ฮ่องสอนก็มีนะครับผม เยอะนะครับผม อ่านะครับ อันนี้น่าจะไปใต้นะครับใครที่จะเดินทางไปใต้นะครับผมเนี่ยนะครับผมเกาะสมุยนะครับผม เกาะสมุยกับบริษัทขนส่งจำกัดเก้าเก้านะครับผม ไปแล้วนะครับผม ออกอากาศ วี พี นะครับผม คนค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้นะครับผม เราก็เดินดูบรรยากาศที่ หมอชิตนะครับผม กรุงเทพพิษณุโลกนะครับผม อันนี้ไปพิษณุโลกนะครับ หลากหลายเส้นทางมากๆเลยนะครับผม ที่หมอชิตนะครับ อันนี้ก็เป็น สัมภาระขนส่งผู้โดยสารนะครับผม
คุณเด่นชัยคะ เกี่ยวกาแฟ
อันนี้ก็เป็นกรุงเทพพิษณุโลกเขาค้อนะครับผม
นครพนมมีใครไหม
เยอะมากเลยนะครับวันนี้ บรรยากาศนะครับ ใครที่จะเดินทางนะครับ ก็สามารถสอบถาม ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินนะครับ ก็จะ หาข้อมูลมาให้นะครับ ผมในส่วนตรงนี้นะครับ สงสัยเรื่องเส้นทางไหนนะครับ ผมก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ผมตรงนี้นะ นี่นะครับ ผมก็เป็น พิษณุโลกยานยนต์ของบริษัทพิษณุโลกยานยนต์กรุงเทพพิษณุโลกเขาค้อนะครับ ผมป่านะครับป่าประกาศชั้นหนึ่งนะครับผม กรุงเทพหนองบัวลำพูโนนสังนะครับ ของบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผม อ่านี่ก็เป็นกรุงเทพแม่สายนะครับ ของบุษราคำนะครับผม ก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับผม อ่านะครับ เดินทางใกล้ๆนะครับ สอบถามข้อมูลได้ กรุงเทพแม่ฮ่องสอนนะครับผม มาแล้วนะครับของสมบัติทัวร์นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ กรุงเทพนครราชสีมานะครับผมอ่านะครับผมก็ให้บริการนะครับผม นี่ก็เป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็ช่วงเย็นๆนะครับผม อ่านะครับยังยังไม่มืด ควรนะครับผมอยู่ในช่วง วัยเย็นอยู่นะครับผม คนยังบริการยังมันใช้เยอะนะครับ ก็ ต้องมีการวางแผนกันล่วงหน้านะครับผม เพราะว่าการเดินทางนะครับผมต้องมีการวางแผนกันล่วงหน้าในส่วนตรงนี้นะครับผม ก็ เพราะว่าเผื่อรถติดเผื่ออะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม อ่านะครับผมก็เดินดูบรรยากาศนะครับที่ หมอชิตนะครับผม เราก็มาดูบรรยากาศที่หมอชิตนะครับผม เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารนะครับผม ให้บริการนะครับผม เปิดบริการทั้งวันนะครับหมอชิตไม่เคยเงียบเหงานะครับจะอ่านะครับผม นี่ก็เป็นสมบัติทัวร์นะครับผม เดินทางไปกับเรานะครับผมสมบัติทัวร์ อันนี้ก็เป็น ธาตุพนมนะครับผมที่จอดอยู่ที่ผู้โดยสารขึ้นเยอะๆนะครับธาตุพนมนะครับผม โอ้คนเดินทางเยอะเหมือนกันนะครับไปธาตุพนมนี้ อ่านะครับผมก็พามาชมบรรยากาศการเดินทางช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม ธาตุพนมกรุงเทพ
เชื่อดิมันไม่มาหกโมงอ่ะมันเลท ไม่ใช่
เอาละครับผมนี่นะครับผมก็เป็นธาตุพนมก็คนเดินทางค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม อ่านะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมโสเหล่ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับช่องบัสทัวร์บายโสเหล่นะครับผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ